จ้ามื้อนี้ช่องมันน้อยกะ ลงมาจากภูแล้วเนาะค่ะเนาะก็สิมาล้างเห็ดค่ะพี่น้อง จ้า ได้สองสามกระตาพุ่นน่ะผักอัน ผักอิหยังก่อนนี่เฮ้อผัก
ผักออกแอบ
ผักออกแอบก็ได้มานำได้จ้ะ มื้อนี้จะพาพี่น้องมาล้างเห็ดจ้าวิธีล้างเห็ดของช่องมันน้อยก็คือเนี่ยจ้ะใส่น้ำให้แปะเต็มกะละมังเลยจ้ะพี่น้อง นี่สูตรค่ะ นี่จ้ะใส่เกลือเกลือบ้านเฮานี่แหละเนาะใส่หลายปานใดก็เฮ้อ จัก
สามสี่กำมือ
อ๋อพ่อบ้านบอกจักสามสี่กำมือจ้าแล้วก็ แช่เห็ดไว้เด้อพี่น้องแช่เห็ดไว้จัก นาทีสองนาทีก็ล้างได้แล้วเนาะจ้ะเนาะเนี่ยเดี๋ยวเห็นบ่ ขาวออกดีดี เออเอาล้างล้างดีๆมันจะ มันจะกัดเนาะมันจะกัดขาว
อืม
ไหนเบิ่งโชว์ดู นั่นเห็นบ่สะอาดขามันเดะเบิ่งขาดู เออมันจะมันจะเกลี้ยงสะอาดดีดีจ้าลองลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้าเด้อ เนี่ยจ้ะใส่น้ำให้แปะเต็มกะละมังเลย เฮ็ดอีหยังเฮาก็ใส่ลงไปเลยจ้าเห็นบ่นั่น
เห็ดอันนี้ของ เห็ดเล็ก
ล้างออกแล้ว เป็นตะแกรงแซ่บบ่ค่ะพี่น้อง จ้า
ล้าง
อันนี้คือล้างเรียบร้อยแล้ว
กูล้างแค่นี้
จ้าจากที่เคยเห็น มีแต่ขี้ดินดำปีๆว่าเป็นตะกินเลยจ้ะ เนี่ยจ้ะ เคล็ดลับการล้างเห็ดนะคะ ใส่เกลือลงไป แล้วก็ ล้างเบาๆ เห็ดเถาเห็ดหยังกะ ล้างได้หมดล้างมือเบาๆนิ่มๆเด้อพี่น้องเห็ดมันเถา จ้ะ นี่ก็แม่น อันนี้เห็ดอัน เห็ดเอียงก่อนนี่
เห็ดข่า
เห็ดข่าคนบ่ค่อยกินจ้ะก็เลยคัดไว้ค่ะพี่น้องนี่เห็ดข่า คนบ่ค่อยกิน
มันเฟียนตัว
พุ่นอีกกะละมังหนึ่งพุ่นมึงดูพุ่น พุ่นอยู่เทิงรถก็มีค่ะพี่น้องลงมาจากภูแล้วมื้อนี้ นี่จ้าเคล็ดลับนิดๆหน่อยๆนะคะเนาะล้างเห็ดให้ใส่เกลือน้ำมันค่อยล้างง่าย นะเบิ่งเบิ่งเพิ่นล้าง ดอกใหญ่ๆเป็นตาล้างยากอะแจวเล่นบ่จ้ะลูบๆออกเลยขี้ดินออกเกลี้ยงไม่ลอยเลย ไม่ค่อยบ่หักขี้ดิน
นี่ไงจะไม่เอาเด็กทิ้ง
จ้ะ ล้างเบาๆอ่ะเบิ่งเพิ่นล้างเบิ่ง ถือโทรศัพท์เบิ่งเพิ่นล้างนั่นนั่นเห็นบ่จ้ะนั่น ออกง่ายง่ายนั่น ตอนแรก ช่องมาน้อยก็ขี้ค้านขี้ค้านได้ล้างเห็ดบ่ค่อย บ่ค่อยเป็น ก็ได้ได้เทคนิคมาจากชาวบ้านค่ะเพิ่นบอกมา เนี่ย ก็ยังว่าเพิ่นเป็นหยังคือล้างเห็ดงามแท้เพิ่นล้างขายขายอยู่ข้างทางไหมจ๊ะ เนี่ยก็เลยได้เคล็ดลับมาแม่นอีหลีพี่น้อง งามขาวจูนพูนเบิ่งมีราคาเลยจ้ะ นะ สิเอาขาวขนาดใด งามบ่จ้ะเพียงน้อยๆเลย ลูกชายข่อยก็ล้างเป็น เพื่อนเบ้ย สะอาดอืมเอาจุ่มน้ำลงลูก เออจุ่มน้ำลงอ่า พอนะ ล้างงามน้ำเพิ่นแด้เพิ่นมือน้อยๆเบาๆ อืมเอาจุ่มน้ำดูดูเออเห็นบ่ บ่หักบ่หยังเลยนอกจากว่าเห็ดมันสิเฒ่าคักๆมันค่อยหัก เพราะว่าเกลือมันเฮ็ดให้เห็ดแข็ง เนาะ เกลือมันจะเฮ็ดให้เห็ดแข็งจักหน่อย มันเลยล้างออกมางาม คลิปนี้ก็ ขอบคุณค่ะที่มา เบิ่งช่องบ้านน้อยล้างเห็ดเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ.